ช่วงนี้นะคะคุณผู้ชมหลาย ๆ ท่านก็พากันไปเฉลิมฉลองนะคะเทศกาลคริสต์มาสกันแล้วค่ะ หลังจากที่นะคะตอนนี้ใกล้ช่วงเทศกาลคริสต์มาสวันที่ 25 ธันวาคมของทุกปีค่ะ ก็จะเป็นวันคล้ายวันประสูติของพระเยซูนะคะ ซึ่งชาวคริสต์ทั่วโลกนั้นก็จะเฉลิมฉลองกันด้วยการประดับประดาไฟนะคะ แล้วก็ร่วมกันเฉลิมฉลองเทศกาลคริสต์มาสด้วยค่ะ วันนี้นะคะ Marketing Trend นั้นจะพาไปไกลค่ะถึงประเทศญี่ปุ่น เราไปดูกันว่าชาวญี่ปุ่นนั้นนะคะเขามีการประดับประดาไฟเตรียมตัวเพื่อฉลองคริสต์มาสกันอย่างไรบ้าง ไปติดตามชมได้ในสกู๊ปเลยค่ะ
楽しいクリスマス、楽しいクリスマス、楽しいクリスマス、ララあなたに。
สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะชัญญาอยู่ใจกลางกรุงโตเกียวค่ะ อยู่ในย่านธุรกิจที่เรียกว่าย่านกินซ่านะคะ ช่วงนี้ค่ะใกล้เทศกาลวันคริสต์มาสและปีใหม่แล้วค่ะ เราไปชมกันดีกว่านะคะ ว่าชาวโตเกียวนั้นเขามีการเตรียมความพร้อมสำหรับเทศกาลที่จะมีความสุขที่กำลังจะมาถึงนี้อย่างไรกันบ้างนะคะ ตอนนี้ค่ะบรรยากาศก็กำลังดีทีเดียวนะคะ หนาวกำลังดีค่ะ และทุกๆคนนะคะ ก็พากันมาดูไฟที่ประดับประดาตามห้างต่างๆ ในย่านกินซ่าเดี๋ยวตามไปชมกันเลยค่ะ อากาศเย็นสบายแบบนี้นะคะทำให้นึกถึงความสุขของเทศกาลคริสต์มาสจริงๆค่ะ อย่างห้างชื่อดังนะคะ ที่เห็นอยู่ด้านหลังนี้ก็ประดับประดาไปด้วยไฟเพื่อต้อนรับเทศกาลแห่งความสุขนี้นะคะ พร้อมกับมีโปรโมชั่นพิเศษมากมาย เพื่อต้อนรับเทศกาลปีใหม่และคริสต์มาสที่จะมาถึงนี้ด้วยค่ะ ค่ะและผลิตภัณฑ์สินค้าต่างๆนะคะ ก็พากันมาร่วมเฉลิมฉลองด้วยการลดแลกแจกแถมกันมากมายเลยค่ะ และที่เห็นอยู่นี่นะคะ ก็เป็นอีกถนนเส้นหนึ่งค่ะ ที่ประดับประดาไปด้วยไฟต่างๆ มากมาย เดี๋ยวเราตามไปดูกันดีกว่าค่ะ ว่าย่านต่างๆ นั้นเขามีการเฉลิมฉลองอย่างไรกันบ้างค่ะ
キラキラの夢のせて送りましょうプレゼント。みんなでケーキを、みんなでケーキを、みんなでケーキをさあ食べましょう。キラキラの夢のせて送りましょう、プレゼント。
ย่านชินจูกุนะคะก็เป็นอีกย่านหนึ่งค่ะที่ประดับประดาไฟเพื่อเฉลิมฉลองเทศกาลคริสต์มาสและปีใหม่เช่นเดียวกันค่ะและในช่วงนี้นะคะชัญญาก็จะลาคุณผู้ชมไปด้วยภาพความสนุกสนานและบรรยากาศที่มีความสุขแบบนี้นะคะในกรุงโตเกียวค่ะและในโอกาสนี้นะคะขออวยพรวันปีใหม่ให้แก่คุณผู้ชม TNN24 ทุกท่านขอให้มีความสุขมากๆในช่วงเทศกาลคริสต์มาสและสุขสันต์วันปีใหม่ด้วยค่ะช่วงนี้ลาไปก่อนแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
サンタクロースが、サンタクロースがほらやってくる。キラキラの夢のプレゼント。楽しいクリスマス、楽しいクリスマス、楽しいクリスマス、ララあなたにキラキラの夢のせて送りましょう。
ค่ะคนญี่ปุ่นเขาก็นับถือศาสนาพุทธเหมือนบ้านเรานะคะแต่เขาก็เฉลิมฉลองเทศกาลคริสต์มาสกันด้วยความสุขเหมือนกับที่เห็นในภาพนี้นะคะนอกจากนี้ค่ะเราก็ยังมีนะคะถึงแม้เราจะมีบรรยากาศภาพความสุขของการประดับประดาไฟที่ญี่ปุ่นมาฝากแล้วนะคะเราก็จะมีภาพนะคะบรรยากาศของบ้านเราด้วยนะคะเป็นการประดับประดาไฟตามที่ต่างๆมาฝากคุณผู้ชมด้วยค่ะไปติดตามชมกันเลยค่ะ
นี้นะคะก็จะเห็นได้ว่าเป็นการจัดสถานที่เพื่อต้อนรับเทศกาลปีใหม่รวมถึงคริสต์มาสที่กำลังจะมาถึงนี้ บริเวณหน้าห้างเซ็นทรัลเวิลด์นะคะในกรุงเทพมหานครของเรา ก็จะเห็นได้ว่าคึกคักแล้วก็สวยงามไม่แพ้กับประเทศญี่ปุ่นเลยนะคะรวมถึงบริเวณหน้าตึกสถานีของเราด้วยนะคะก็มีการตกแต่งประดับประดาอย่างสวยงามเช่นกันนะคะก็เป็นการต้อนรับเทศกาลปีใหม่
ค่ะ
รวมถึงคริสต์มาสที่กำลังจะมาถึงนี้นะคะก็เป็นช่วงเวลาของความสุขของคนไทยและก็รวมถึงทั้งโลกเลยนะคะ
ใช่ค่ะ